ค่ะ มื้อนี้นะคะ ศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์ยโสธรนะคะ จะ อ่า พาพี่น้องนะคะมารู้จักกับอาชีพอีกหนึ่งอาชีพที่คิดว่าบ่น่าจะเป็นอาชีพได้นะคะ นั่นก็คืออาชีพการ อ่า หญ้านะคะ มื้อนี้เรามาที่ อ่า กลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์ ในส่วนของกลุ่มผู้ปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์ของบ้านกว้าง ตำบลเขื่องคำ อำเภอเมือง จังหวัดยโสธรค่ะ
ผมนายประสาทเพิ่มพูนแต่ก่อนก็ปลูกมัน สำปะหลังแล้วก็ปลูกปอเดี๋ยวนี้หันมาปลูกหญ้า มันเป็นรายได้ดีแล้วก็บ่ได้ปลูกเรื่อยนะครับ
อ๋อ
เออปลูกเที่ยเดียวผมปลูกตั้งปีสี่สี่ กระทั่ง ทุกคนก็ได้เกี่ยวคือเก่าครับ
ค่ะ ก็เป็นพ่อคิดว่าอาชีพการปลูกหญ้านี่เป็นอาชีพที่มั่นคงบ่คะ
ก็คิดว่าจั่งซั้นล่ะครับเพราะว่าตั้งแต่ปีสี่สี่จนเฒ่าปานนี้นะครับจนตั้งแต่ผมอายุ สี่สิบกว่าจนฮอดเจ็ดสิบ
อ๋อ
เออมันก็มันก็ดีอยู่ครับผมคิดว่าดีผมก็ได้ส่งลูกส่งเต้าเรียนหนังสือหนังสือก็ญ้อนหญ้านี่ล่ะครับส่วนใหญ่ ผมก็ขอขอบคุณสถานีอาหารสัตว์ที่เพิ่นส่งเสริมตัวนี้นะครับคันบ่มีเพิ่นก็คือสิบ่เป็นตัวนี้ได้หรอกครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะเฮ็ดอิหยังน้อค่ะ
เกี่ยวหญ้าครับ
เกี่ยวหญ้าเป็นหยังคะนี่ให้งัวบ่
เกี่ยวหญ้าขายครับ
เอาเอาไปขายไสล่ะคะนี่
เอาไปขายปากทางถนนนี่แหละครับ
อ๋อ มีอ่า อ่า แนวคิดที่จะฝากถึงเกษตรกรผู้สนใจทั่วไปที่อยากจะมาปลูกหญ้าจั่งใดแหน่คะ
ให้พี่ๆน้องๆหรือชาวเกษตรกรนี่ก็ลองเบิ่งครับ ครับถ้าสนใจก็ ติดต่อทางสถานีพัฒนาอาหารสัตว์ยโสเฮานี่ล่ะครับผม ครับจั่งใดผมก็ขอขอบคุณ หลายๆเด้อครับเด้อครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะมื้อนี้นะคะเรามาอยู่อยู่ตรงจุดขายหญ้าที่มีธรรมชาติของบ้านกว้างนะคะกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกพืชอาหารสัตว์บ้านกว้างตำบลเขื่อนคำอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะคะเออเทื่อละหลายบ่คะ
ค่ะอยู่ประมาณสามสี่ร้อย
สามสี่ร้อย ค่ะนะคะเป็นภาพบรรยากาศนะคะสดๆนะคะ
เสียงไว้เนาะ
เออ
ซื้ออย่างต้าบาท หนู ปลูกหญ้าขายรายได้ดีมั่งมีตลอดปี
ปัจจุบันกลุ่มผู้ผลิตอาหารสัตว์จำหน่ายเขื่อนคำบ้านกว้างมีสมาชิก ห้าสิบเก้า รายพื้นที่ปลูก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ไร่ ผลิตหญ้ากินนีมองบาซ่าสุดจำหน่ายราคา สิบหก มัด หนึ่งร้อย บาท มัดหนึ่งมี สอง กิโลกรัมตกอยู่กิโลกรัมละ สาม บาท ท่านสามารถติดต่อได้ที่คุณพ่อประสาทเพิ่มพูนโทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ แปด หนึ่ง หก ห้า หก หก และคุณพี่มนตรีโทร ศูนย์ หก สอง เก้า สี่ สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า สนับสนุนการปลูกโดยศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์ยโสธร สำนักพัฒนาอาหารสัตว์กรมปศุสัตว์